สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามเด้อ ผู้ที่กด Subscribe ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ โอ้ย สาดเสื่อ สาดเสื่อครับพี่น้องครับ มื้อนี้งานฟรีเด้อพี่น้องเด้อ งานฟรี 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 นี่นะ งานฟรี งานฟรี เอา เดี๋ยว ไปจอดตรงพุ้นง่ายกว่า หม่องนี้เดี๋ยวป๋าอำนาจกับเขาเจ้าสิได้ขยับอีก เด้อ ถอยไปปุ๊บ เข้าหม่องนั่นน่ะ หม่องลูกโป่ง ลูกโป่งปุ๊บ เลาะ เลาะ เลาะไปพุ้น ฮะ บ่ นี่ เลาะลูกโป่งนี่ ลูกโป่งนี่ เห็นบ่นี่ ลูกโป่งนี่ ให้เขาไปจอดทางเมรุนู่น ทางเมรุ ให้เขาไปจอดทางเมรุ เข้าตรงนี้ก็ได้ นี่ เข้าทางลูกโป่งนี่ อ้อมไปนี่ อำนวยการนี่ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง มื้อนี้สถานที่คับแคบครับ เพราะว่าเนื่องในฝนมันตกครับ ฝนมันตก ฝนตก สถานที่เลยข้างหลังเลยแคบนิดนึงครับ ได้ข้างหน้านี่เป็นลานปูน เพราะว่าเป็นพื้นปูนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกตรงนี้จืดหมด หน้าวัด ความจริงน่าจะให้หมอลำลงนั่นแหละครับ แต่ว่าน้ำมันขังจืดหมด หน้างานเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว แล้ว แล้ว ครับเบื้องด้านหลังครับพี่น้องครับ นี่คือด้านหลังเวที สถานที่ครับ โอ้จะมาออดิชั่นวะ โอ้สวัสดีครับ มาจากเหนือ
เชียงราย
มาจากเชียงรายเหรอเจ้าโอ้
ได้ครับ
ครับ โอ้เอาเดี๋ยวรอตอนเย็นเด้อ รอพ่อโจมาจ้ะ สวัสดีครับแม่ สวัสดีแม่ด้วย
ตาเขาจะเอาพัสดุอยู่ใส่
อุ้ยอันนี้พัดลมใครอ่ะ พัดลมผู้ชายเหรอ พัดลมกระเทยเหรอ ฮะ กระเทยหัวโปกใช่ไหม
ว้าย
<laughs> เออ ด้านหลังครับด้านหลังเวทีครับ หลังเวทีบรรยากาศนี่เห็นว่าพี่น้อง บางสายบางไงโอ้ย ดู จื่นจ้านจ้านจื่น น้องลุงบิวตี้ ไหนเต็นท์ลูกสาวอยู่ตรงไหน มานี่นี่มานี่นี่เสร็จหรือยังให้พ่อถามหน่อย เป็นไงเมื่อวาน
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลายจักเมื่อยหม่องไหนเจ้าของ
เมื่อย เมื่อยเนาะถ้าสิเฮ็ดหยังยายเฮ็ดหยังแน่มันบ่
เจ้าของเป่าลูกโป่งแค่เมื่อกี้ดอกมาเมื่อย
อันเทิงฝนก็สิตกบัดนี้ถ้าสิเฮ็ดหยังยายเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยบัดนี้
พี่คนเมื่อยนี่บ่แม่นพ่อติลูก
พ่อก็เมื่อยคือกัน
แต่พอออกมาสวยสดงดงาม
สวยมากเลย
เป็นไง
อลังการงานสร้างมากเลยพ่อ
ลูกไม่ได้มาเห็นตอน
ตอน
ลูกสาวเซอร์ไพรส์
ใช่ จะไปเบิ่งในคลิปเอาดอก
ไปเบิ่งเด้อ
โอเค
พอน้ำตาตกในเลยวะ
ไปอาบน้ำก่อน
ไปรีบไป ไปเบิ่งครับ โอ้ยหล่าเดี๋ยวอยู่ผุนต้นนี่ อีหล่าทำไมมันได้อยู่พี่เนาะ พอเสียว่าท่านมาบ่
มันไปถ่าย MV บ่
โอ้ ครับวันนี้เต้นลูกสาวบ่มีหยังครับเพราะว่าบ่มีวันพิเศษแล้ว พิเศษคือเมื่อวานใส่ไข่ หมดแล้ว ด้านหลังเวทีครับ โอ้ นี่ถ้าบ่จื้นนี่ก็ขยับเข้าไปได้อีกแล้วนี่นะ เนี่ย มันจื้นครับ ถ้าบ่จื้นก็ขยับพุ้นละ ไปกางเต็นท์ได้อีกบักหลาย ฝนตกมันเลยเปียกแฉะครับ จอดรถก็ได้ พ่อยุทธไปไสบัดนี้ นอน
สวดมนต์
สวดมนต์ละ ติดธงแม่มื้อนี้ มาเด้อครับ มาเด้อ ฟ้าแจ้งจ่างป่างครับ
รถแห่อยู่หมดมื้อหมดแต่ไป
เตี้ย
รถแห่อยู่นี่แหละ อยู่หน้าเวที
ดีแล้วที่ข่อยบ่อยู่นี่ขนาด
เพราะว่า
มีแต่ลิขสิทธิ์
เจ้าภาพ เจ้าของรถแห่
อ๋อ
ก็มาเปิดอยู่นี่แหละ อยู่หน้าเวที หัวแต่ไปว่างั้น
เตี้ย
แม่
ไปแล้วหนีไปนอนข้างนอกเลย
ได้คลิปเลย หัวแต่ได้สามคลิป
บ่ธรรมดาตัวนี้
หยัง
รถแห่ไปปุ๊บก็ใส่ปั๊บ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  นี่แหละครับ ยายติ่งครับ
ได้คลิป ได้คลิปที่แรก
ยายติ่ง แอดมินใหญ่ ช่องพ่อยงยุทธ
แอดมินใหญ่
ลำเพลิน Official โอ้ย ถ้าบ่จืดนี่ของใช่ มันจืด เต้นเสียนนท์ตัวนี้ โอ้ โรงครัวได้หม่องเหมาะแท้วะ โรงครัวไหม เหมาะอีหลี เหมาะอีหลี โอ้ ได้อยู่กุฏิบ่หลวงพ่อ โอ้ มาไคแน่แท้ ได้อยู่กุฏิเสยวะ
เส้นจักบาท
10 บาท 10 บาท 10 บาท
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ